นั่งสมาธิอยู่เป็นตัวแดงๆแล่นมาตามรถบอกสีแดง
ตัวแดงเนี่ยวงกลมไปพร้อมเลยวงเป็น ขีดวงกลมอ้อมมาเลย
มีวงกลมอ้อมพร้อม
อืม
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องครับพ่อพี่น้องครับมื้อนี้แอดอ่ามาอยู่ที่วัดปู่กระเบื้องแตกนะครับซึ่งปู่เองก็ อ่า ให้มาหาตั้งแต่ มื้อวานนี่แหละครับแต่ว่านัดปู่แล้วตัวปู่มื้อวานนี่ว่าที่เขามาหาก็บ่ได้มาเขามาหาแต่มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสเขามาหาเพิ่นก็เป็นบรรยากาศช่วงแลงๆของวันที่ยี่สิบห้ากันยายนสองห้าหกสี่ มื้อนี้ก็ได้ปู่เพิ่นก็เน้นให้แล้วสำหรับตัวเลขบนเป็นบนล่างเป็นล่างครับถ้าว่าอยากเสียเงินหลายบนก็ต้องซื้อแต่บนล่างก็ต้องซื้อแต่ล่างเพื่อเป็นการประหยัดทรัพย์สินเงินทองในกระเป๋าพ่อพี่น้อง คาเทียได้โชคได้ชัยก็สิได้มาเฮ็ดมาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างกับปู่เพิ่นหลังจากที่เพิ่น ผมมาติดตามสองงวดเนี่ยเลขปู่เข้าทั้งสองงวดเด้อพ่อพี่น้องเด้อบอกไว้ก่อนแต่ว่ามื้อนี้นะครับ เอฟ ซี เพิ่นก็ฝาก จตุปัจจัยมาเฮ็ดบุญกับ ปู่กระเบื้องแตกนะครับผมให้ฉายาว่าปู่กระเบื้องแตกเด้อพ่อพี่น้องเอื้อนจังสั่นซะมันจะสิได้ชัดเจนขึ้น อ่ามีไล่ซื้อไล่น้ำตามนี้นะครับพ่อพี่น้องครับ อ่าคุณพีธนกร อ่ามีสินชัย หนึ่งพัน บาทนะครับ คุณทองใสสุริยะห้าร้อยบาท คุณปกามาศเกียกรำห้าร้อยบาท คุณกนกพันธ์คูริบาระห้าร้อยบาท คุณมุจรินอุชิโกมิ สองพัน บาทครับ รวมเป็นเงิน สี่พันห้าร้อย บาทเมื่อนี้ก็มาถวายให้ปู่แล้วนะครับเมื่อนี้ก็สิขออนุญาตถวายปู่เลยอ่าจังไหนก็รับศีลรับพรนำกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยรับศีลรับพรนำปู่เพิ่นเอ่อจังไดก็แอดเองก็อนุโมทนาสาธุนำพ่อพี่น้องเด้อเอ่อได้ร่วมเฮ็ดร่วมสร้างได้มาซอยปู่กระเบื้องวัดปู่เพิ่นก็ให้ร่ำร่ำรวยๆก็ให้ได้โชคได้ชัยปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมดังมโนสู่สิ่งสู่อย่างครับพ่อพี่น้องครับ
รับพรตัวเนาะ
ครับรับศีลรับพรตัวปู่
ถ่ายเบิ่ง อ่ะตั้งใจอุทิศกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรเด้อผู้บริจาคมาเงินมาสร้างวัดนะ ซอยอาตมานะก็ มีแต่ความสุขความเจริญนะเอารับพร อภิวาทนาสีลิสานิจังมุทธาปจายโน จาตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังอาเจริญพร
สาธุ
ตัวแดงเนี่ยวงกลมไปพร้อมเลยวงเป็น
สีใด
ขีดวงกลมอ้อมมาเลย
มีวงกลมอ้อมพร้อม
อืม
โอ้ยมันแม่นสิแม่นอีหลีบ่งวดนี้แต่แต่ว่าจังไดปู่คือมั่นใจว่าเป็นเลขล่างคั่นนี่
เอากันปลายงวดเนาะสองตัวสองตัวก็ว่าเลขล่างเถอะเนาะ ข่อยเคยเป็นแบบนี้เลาะสิออกนี่เป็นเลขล่างที่เห็นบ่ศูนย์เก่าหันบ่
อืม
ใกล้ๆมือนะมันเป็นลอตเตอรี่พร้อมเด้ บ่แม่นว่าเป็นจังซี่เด้เป็นใบลอตเตอรี่พร้อม
อืม
แล้ววงกลมพร้อมหมุนลอตเตอรี่นั่นนะ แต่ว่า มันที่ มันจะมีมันมันที่เป็นสองตัวอยู่
ครับ
มันตัวเดียวกันนะมันเจ็ดกับหนึ่งนี่นะมันเดียวกันเด้
เจ็ดกับหนึ่งเป็นตัวเดียวกัน
แม่น
อืม แล้ววันนี้ เฮาสิตีจังไดบัดนี้ปู่คันเป็นจัง
มันมันจังซี่ข่อยสิบอกว่ามันขึ้นมาศูนย์หนึ่งนะ
เลขล่างเนี่ย
อ่าศูนย์หนึ่งแล้วขีดวงกลมวงวงกล้องเลย วันนี้มันหัวเงาข่อยยันเป็นเลขเจ็ด
โอ้หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกัน
อืม ข่อยแต่ว่าข่อยมั่นใจศูนย์หนึ่งเด้บ่ได้มั่นใจศูนย์เจ็ด
มั่นใจศูนย์หนึ่ง
เพราะข่อยยังบอกเจ้าว่าเลขนางสิมีหนึ่งเด้อข่อยยังว่าจะคุณไปจะมาของก่อน
อื ม
อันนี้ข่อยประกันว่าบ่ขึ้นบน
เลขศูนย์หนึ่งนี่
เออ
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่บ่ปู่
บ่แม่นบ่ขึ้นบน คันมีแต่ล่างอย่างเดียวนะ
ครับให้ให้ว่าสรุปว่าเลขล่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออข่อยสิฟันธงเลยว่าเลขล่างมีศูนย์หมดนี่
โอ้
เลขล่างมีศูนย์ เลขบนก็ฟันฟันธงมีสองคือเขา
อืม
คันว่าเลขมีสองนี่เขาก็เว้าคือบางหันล่ะ เจ้เคยเว้าคักได้เถอะเขาเจ้าสิว่าให้ข่อยโอ้ลูกคักขึ้นน้อยสิว่าให้ข่อยนะ
อืม อืม เนาะเออก็บ่ว่าล่ะปู่เอาปู่มั่นใจก็ว่ามั่นใจก็พอละ
เออ เออเออมันใจเท่านี้พอแล้ว
อืม
คันที่เว้าคักโอ้เขาสิโทรมาข่อยมุนลอย ก็สายเลย ข่อยว่าได้อยู่รับไปนอนได้ยังขึ้นเลยเปิดโทรศัพท์บ่ได้เนาะ
เออ เออ
ฮอดนอกฮอดใต้อยู่
เราจะเปิดโทรศัพท์โทรมาโหลดติ
เออโทรฮอดใต้ฮอดหยังบ่ยังบ่ขึ้นน่ะ
อืม
มันเป็นซั่นเด้
คือว่าลางเที่ยเดินจงกรมอยู่จังซี่ก็เห็นคือกันบ่ปู่
เห็นแล้ว
เดินจงกรมอยู่สิมามาไปช่วงใดค่อยค่อยได้ไปเห็นเดิน
มันหลับยามมันมันสิเป็น
เฮาเมื่อนตาย่างอยู่นี่เฮ็ดจังไดค่อยไปเห็นเด้
มึนตาไปมายามมันสิเป็นตามันสิปึ๊บบัดเด้คือเฮานอนหลับเนี่ยมันสิคือเฮาเคลิ้มไปนี่นะ
โอ้เป็นวูบไปจังซี่บ่ปู่
เออวูบคือเฮาสิเป็นลมนี่นะมันสิขึ้นมาปึ๊บใส่สายตามั่งกลางสินะ
อืม
มันเป็นจังซั่น
โอ
เป็นจังซั่น
้
มันมันว่า นั่นเด้นี่ซุ่มเขาเจ้ามาเขาเจ้าเสียเบิ่นซุ่ม
บัดเฮากำลังย่างจงกรมอยู่นี่เดินจงกรมอยู่นี่บัดบัดสิมานี่เป็นเป็นวูบมาเลยติเป็นวูบแล้วก็เห็นเห็นตัวเลขรถบ่จังซี่ปู่
แม่น ตัวเลขมันสิ่งชัดเจนเลย แต่ว่าผู้ใดบ่เคยเฮ็ดแบบบ่เห็นแต่ว่าจังเดินว่ามันเดินชั่วโมงนึงเด้
อืม
สามชั่วโมงขึ้นบ่เด้ค่อยค่อยได้
ย่างเที่ยละสามชั่วโมงนี่
เออค่อย
ว่ามันก็ฮอดบ่ฮอดใกล้แล้วซั่นก็ว่าจังซั่น
เจ้ายังรู้จักข่อยหน่อยแต่กี้ข่อยแต่เข้าข่อยอยู่ปฏิบัติจริงๆเจ็ดชั่วโมงมื้อนึงข่อยเดิน
แต่เฉพาะจะเดินจงกรมปู่เดินเจ็ดชั่วโมง
อ่าบ่ได้อ่าเจ็ดชั่วโมงตั้งสันเขาแล้วจนฮอดพุ่นแล้วสี่โมงแลงพุ่นแล้ว
ย่างยุ่งซั่น
อ่า
ย่างกลับไปกลับมายุ่งซั่น
ก็ไปก็มาซั่นแหละ
โอ้จะมันเฮ็ดได้คักเนาะปู่เอ้ย
อืม
เฮ็ดปานนั้นตัวก็สิจนเห็นเลขพุ่นล่ะเนาะ
บ่ได้หวังแต่เลขนั่นหรอก
บ่
ปฏิบัติความปฏิบัติของข่อย
ครับ
ไม่ใช่ว่านั่นน่ะ
เฮ็ดก็บ่ได้ว่าหวังเฮ็ดเอาเลขหรอกติ
บ่แล้ว
เฮ็ดปฏิบัติใส่ตัวเจ้าของนี่ล่ะติ
เฮ็ดให้มันมันเห็นแจ้งนะ
อืม
เห็นแจ้งในที่สิ่งเฮาจะบ่เห็นนะ
ครับ
สามารถมันสิมองเห็นอันนี้นั่นได้เด้ คันข่อยเดินกลมตาข่อยรับหางเทียมมันรับยางเลยเด้
อืม
ตามสิสว่างไปเด้ถ้าข่อยเดินกลม
ทั้งทั้งตาตอนเฮาย่างอยู่นี่ตาตากายนี่เฮาหลับ
ปฏิบัติ รับ
แต่ว่าตาจิตยังเห็น
แม่น
อืม
เห็นบ่นั่นเขาไม่แก้ผ้าแข่งก็มาหลอกข่อยแบบนี้เด้อ
โอ้ในในช่วงที่เดินอยู่หั่นมีฮอดมาหลอก
อ่า มาหลอก แต่ผู้สาวจังซี่ก็มีมาแก้เบิดนี่ก็เบิ่งเดมือก็มาจับ
อืม ม่านน่ะ
อ่า
โอ
พว้กเทพก็มีบัดพวกเทพก็มี มานั่งซึกลึก ลุกไข่ไปสุดทางอยู่กลม
โอ้
มันเด้ เจ็ด
เขาเจ้าอนุโมทนานำ
อ่า อันคนนี่ ข่อยนิมิตว่าข่อยไพ่บาทเขาเจ้าก็ใช้บาทที่กันเด้
บ่
อ่าต้นข่อยเดินกลมนี่ ข่อยไพ่บาทสมมุติข่อยบ่ได้ไพ่บาทจังหน่อยเด้แต่ว่า ในตัวข่อยมันเป็นคือไพ่บาทเขาเจ้าก็ใส่บาทข่อย
อืม
นั่นแหละ
ในความรู้สึกของปู่หั่น
อ่าอยู่ในจิตนั่นแหละเนาะ
อืม
อันนี้กัน อันนี้ข่อยก็ ข่อยพูดข่อยว่าวันข่อยช่วงข่อยปฏิบัติเข่งเนาะอยู่ทั้งกรุงเทพฯพุ่นเด้ข่อยบอกอยู่หมู่เจ้าฟัง อืมนี่พุ่นข่อยมันสิมีดอนป่านึงเนาะข่อยอยู่ในในในป่านะ
อืม
สู้พอออกไม่ออกเขาเจ้าไปทางกรมแล้วเอาเตียงไปไว้ข่อย
ครับ
ข่อยสินอนอยู่หั่นตลอด กลางกดนั่งตลอดนะเดินกรม นี่ล่ะที่ว่าให้ฟังผู้ใดเฮ็ดบ่ถึงก็บ่เห็นหยังดอก
ครับ
คันเฮ็ดชั่วโมงนึงเฮือน สองชั่วโมงบ่มีหยังดอก
ครับผม
ต้องขึ้นหลายกว่าหั่นอีก
เฉพาะย่างมันบ่ปู่
แม่นแต่พอหยัง
แล้วนั่งบัดนี้นั่งสมาธินี่นั่งเทระโดนบัดนี้บัดนี้ปู่
คันห่างเที่ยข้อยก็นั่งสี่ชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็มีสี่ชั่วโมงก็มีแล้วแต่
นั่งอยู่หั่น
แม่น
โอ้ยก็เป็นตะปวดขาเถอะเนาะนั่งโดนปาน
มันบ่ได้ปวดหยังเด้มันบ่บ่สึกตัวหยังเด้
ฮะ บ่
บ่ได้สึกรู้สึกตัวหยัง
บ่มีความรู้สึกทางกาย
บ่
อืม
ความคิดเขาแล้วมันบ่สึกละ
คือว่า เขาเจ้าอยู่ศรีบุญเรื่องนี่วันลังเทียบันมาให้ว่ามันจับว่างคือว่าคือวางซั่นเขาเจ้าว่าว่าเขาเจ้าคอมเมนต์ต่อนี่ล่ะผมลงคลิปไปปึ๊บแม่นบ่ล่ะ
จะว่างแล้ว เอออืม
โอ้ยคันผู้
กันว่าเรื่องแปดหางที่คอยบอกให้กินแล้วอยู่หุ่นแปดหานี่ห้ามกลับ ล่างอย่างเดียว
ครับ
คันผู้ใดบ่เสียเสียมันหลายกว่าว่าจังซี่ล่ะ
อืม
คือรู้จักกันเรียกว่านี่สิออกตัวเก่าเด้อ ก็ออกตัวเก่าอีหลีคือข่อยว่า
อืม
เขาเจ้าถือตัวเก่าสักว่าจักเสียเด้เรียก โอ้ยของตาคือจักว่าตัวเก่าอ๋อเขาก็มาบอกตัวเก่าเด้ก็ <laughs> สิว่าเด้เนาะ
เขาเขาบอกได้จะว่างซั่นซะติ
เขาบอกจังซี่ว่าเอาตามนั้นแต่ละ
อืม
ไม่ใช่ว่าข่อยเว้าเอาหลายเด้ บอกโอ้ยตะกี้เนี่ยข่อยดังอยู่ทั้งพูนนี่ว่า
ครับ
บอกเขาเจ้าจนข่อยหนีน่ะจนข่อยหนีไป
ครับ
จนข่อยหนีเขาเอาข่อยไปเสี่ยงพวกโยมไปเสี่ยงในป่านี่ยังไปบ้านนี้บ้านนั้นนี่ได้
ว่าเพิ่นเคยถูกต่องวดหลายที่สุดนี่ปู่เคย ถูกต่อกันจักงวดปู่
สิบเอ็ดงวด
สิบเอ็ดงวดเลย
แม่น
ปาดโธ่สิบเอ็ดงวด เข้ามาตลอดว่าตัวใดออกตัวนั้นโป๊ะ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 เลยติ
อ่าอยู่นี่ก็ แปดก็งวดแล้วนี่อยู่นี่ คนบ่
ตั้งตั้งแต่อยู่วัดนี่บ่ปู่ตั้งแต่ปู่ตั้งวัดมานี่
แม่นแม่นเจ้า เออแปดงวดติดกันนี่กันเนี่ย
อืม
แต่ว่าบอกบ่ได้บอก คนอื่นเนี่ย
ครับ
บอกแต่พี่พี่น้องเจ้าของนั่น
โอ้บอกแต่
หางคนเขาก็บ่เสียคือที่บอกถึงทุกงวดแท้เขาก็บ่ซื้อนะ
คันบอก ครับ <laughs> บอกอยู่แต่เขาเจ้าบ่เชื่อติ
เออเออ เออพี่น้องเจ้าของเขาบ่เสียเด้
เออ ครับ
มันเป็นซั่น มันซั่น
ไม่เห็นคักงวดบางนึงนี่แหล้วปู่โทรไปยามมื้อเช้า
อืม อืม
ตุปู่โทรไป อัน แปดสามห้าเด้อบนบนเป็นบนเด้อว่าซั่น ห้ามซื้อล่างเด้อปู่ว่ากัน แม่นนี่หลี
อันนี้ก็สิบอกคือกันศูนย์หนึ่งล่างให้ขึ้นบน
ศูนย์หนึ่งล่างบ่ให้ขึ้นบน
บ่ มันก็ เจ็ดสี่สองนี่ก็บ่ให้ลงล่างอีก
โอ้เจ็ดสี่สองบ่ให้ลงล่างเจ็ดสี่สอง
บ่ บ่บ่ให้ลงล่าง
แล้ว อ่า สองศูนย์เก้านี่เด้ปู่
สองศูนย์เก้าซื้อสี่ได้บัดซื้อเข้าสองศูนย์ได้
สองศูนย์เก้าซื้อเก้าสองศูนย์บัด
แม่นแม่นมันสิไปสองมันจังสองอ่ะเด้
โอ้
เลขคือว่าจังสองแล้วสองสิมาอยู่ผีได้บัด
โอ้ก็ก็คือซื้อกลับไป
แม่นเลขคือว่ายังสองยังสองบนนะ
ครับ
ยังสองบน อืม บ่บ่ให้ บ่ให้ซื้อกลับเป็นศูนย์เก้านะบัดนี้ให้ซื้อ
ครับ
สองมันสิอยู่ทางสุดท้ายพี่เนาะ
ครับ
มันสิอยู่ท้าย
เพื่อที่เก้าศูนย์สองจังสิบ่
เออเก้าสองศูนย์บ่
สองศูนย์บ่
แม่นเก้าสองศูนย์
โอ้เก้าสองศูนย์
มันสิเป็นสี่มันมันสิสองศูนย์ออกข้างหน้าบ่ตัวข้างหน้าสิมาออก ข้างหลังบัดนี้
อืม
อืมอืมนี่ละ นี่ละเป็นซั่น
เป็นเก้าสองศูนย์
แม่น ก็มีเลขสองคู่เลขเลขบนก็มีให้เท่านั้นก็ เจ็ดสี่สอง
มื้อนี้ก็ให้เพิ่นปูกระเบื้อง
เออ
เนาะปูเนาะ
ปูกระเบื้องเทพื้นแล้วเรียบร้อยก็ปูกระเบื้องบัดนี้
อืมกำลังปูกระเบื้องเรื่อง
เออแล้วกันมีปัจจัยอีกคนแล้วก็อยู่ต่ออีก
โอ้ความความหมายก็เฮ็ดซ้ำปัจจัยมีกันเนาะปูเนาะ
เออปัจจัยมีมาก
มีอยู่ดอกงวดสิมานี่เลขเฮาถือกันอยู่ได้ตีนี่สิบ่สิได้เอาปูไปเสี่ยงอีกบ่จักแล้ว
โอ้ ยกันกันเงี้ย สันก็ดีนะ
<laughs>
อืม
เนาะ
อืม เรียกตัวเก้าละตัวบอกต้องวันละแต่ว่ามันปิดแท่งกันน้อยเดียวหั่นนะ
ครับผม
สองว่ามาแห้งละไป คันข่อยท่าคือว่าหันโยมสิว่าข่อยเว้าใหญ่เว้าอวดอิทธิฤทธิ์นะ <coughs> ก็เลยบ่เว้าว่าสองมันสิมาบน
อืม
คันที่เน้นให้คือบางหันโอ้เขาข่อยบ่มีหมู่อยู่เด้นี่ คันมันออกมาอีก
จังว่าปูว่าอยู่ปูว่าคันบ่มีสามก็สิเซาบอกเลขเด้อเดี๋ยวนี้ว่าซั่น
เออเออเออ
อืมก็ออกมาก็สามห้าแล้วล่ะ
งวดนี้คือกันคันบ่มีสองอะไรข่อยบ่นั่นบ่ซื่อ
อืม
บ่อยากเว้าหลายปานนั้นซื่อ
ครับ
อีกล่างคือกันเลขล่างคันบ่มีศูนย์นี่ นั่นน่ะม่วนก็ได้ มีศูนย์แท้
แต่ว่าปูที่เห็นนี่ลักษณะเห็นนี่ก็คือเห็น อ่าเป็นเลขศูนย์หนึ่งเขาวงกลมเรียบร้อยแล้วแล่นมาใส่ปูเลยนะที่
แม่น มันเป็นใบลอตเตอรี่พุ่นเด้
บ่
อยู่หางใบลอตเตอรี่ได้ยังไง หางใบลอตเตอรี่แดงจึงคืออยู่มามันเขาก็วงกลมพร้อมเนาะ ข่อยนั่งสมาธิมันก็วืดวืดวืดมา ซึบขึ้นใส่ตาข่อยข่อยจะจิน
ครับ
สะดุ้งออกจากจิตพุ่นเนาะโอ้คือให้คัก
อืม คือให้คักแต่ที่
เออให้คัก
ก็สิว่ามึนบ่ตานี่ก็สิว่าตัวที่
เออเออ เป็นจังซั่นล่ะ นี่แหละว่าคัน ไปงวดคือเป็นเลขล่างอย่างเดียวคันผู้ใดบ่เสียไปซื้อบนก็เสียเงินหลาย
ครับ
อืม เขาบ่อยากเสียเงินหลายนะคัน
ครับ
คือบนคือเป็นบนล่างคือเป็นล่างไปนั่นนะ
ครับ
เป็นหยังคือว่าจากล่างมัน บอกเลขมานี่หลายปีแล้วเด้ต้องจักหน้าที่มันว่ามันเป็นล่างเป็นบนนะ
อืม
มันจะว่าเบิกบอกมาแต่บอกนี่ มันแต่สิลงนี่คือ
ครับ บอกเกียนว่า
อืม
เขาเจ้ามีเงินล้านพุ่นแหล้วเนาะปู่
เออแม่นจนสิ้นแล้วนะ คือศูนย์หนึ่งนี่มันเป็นหัวสียาวจังน้อยขยันเป็นศูนย์เจ็ดเลยบอกให้กันศูนย์เจ็ดเป็นน้ำแน่
ครับ
อืมคือตัวนี้ก็ศูนย์หนึ่งนั่นละอืม
ตัวนี้คือศูนย์หนึ่ง
แม่นตัวนี้ตัวกันสิหรอก
ที่ ศูนย์เจ็ดคือตัวกัน
แม่น
พอเพื่อนที่ให้ต่องวดก็คือเก้าอ่าสองศูนย์เก้าแต่ว่าบัดนี้มา
แม่น
ปูมามั่นใจว่าสองมา
สองมาแท้
มาทั้งหลักหน่วยหลักสิบ
แม่นแม่น
ก็เลยมาสลับขึ้นให้เป็นเก้าสองศูนย์นะปูนะ
แม่นแม่น มีเลขสองคู่เท่านี้ล่ะ
ครับผมสองสิมาอยู่ท้ายได้บ่ปู
สองศูนย์บ่บ่
หืม
ตัวนี้สองศูนย์สองบ่แม่น มันจึงเป็นจังซี่กันมันออกมาสามตัว
คันคันที่ออกที่ออกในลักษณะเก้าสองศูนย์
แม่นแม่น
อืม
อืม
บัดนี้อันบัดนี้คือเป็นเจ็ดสี่สองอยู่นี่นะ
เอาตะกี้มันเป็นเจ็ดสองสี่ได้บัดมันก็เลย มี บังเอิญเขาเจ้า มาเฮ็ดสังฆทานนี่ล่ะ
โอ
ฝันนิมิต้เนี่ย สังฆทานมันก็ตรงกันบัดนี้เลขสี่สองบัดนี้
โอ้
ฝันนิมิตว่าเขาเจ้าจะมาเฮ็ดสังฆทานเอาผ้าไตรมาให้มันก็แม่นอีหลี
ครับผม
อืม
นิมิตก่อนมันบ่ก่อนเขาเจ้าสิเอาผ้าไตรมาให้
แม่นแม่นแม่น
หลังจากที่ปู่นิมิตว่าเขาเจ้าสิเอาผ้าไตรมาให้เนี่ยจักมื้อบัดนี้เขาเจ้าเอามาถวายอีหลี
สามมื้อเนี่ย
ราคาผ้าไตรนี่ก็ราคาสี่สิบสองบ่นึกจังได๋
แม่นแม่น ก็เคย
สี่พันสองบ่ปู่
แม่นสี่พันสอง
อืม
ถ้าแต่เก่าเขาเจ้าหยังของมาถวายมันก็ออกคุเทียนะ
ครับ
ก็เลยมั่นใจตัวนี้
โอ
มันออกสิออกตัวท้าย
้
แต่รถเขาเจ้ามายังออก
ครับ
นั่นเนาะออกเลขเล่าเนาะลูกมันเลข
โอ้
นั่นน่ะ
คือว่ามีรถเข้ามามื้อนี้ตรงตรงป้ายทะเบียนเห็นเห็นเขาเจ้าว่าแล้วตรงตรงเลขที่สองปูรถรถเข้ามามื้อนี้เขาเจ้าเข้ามาเฮ็ดหยังนำก็
เออ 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 นี่ของมาถวายอีกแล้วนี่มื้อนี้ก็ได้
โอ้เขามาถวายนี่บ่มาถวาย
แม่นเชียงดื่มเชียงหยังนี่ล่ะ
ปัจจัยสี่นี่แหละติ
แม่น ก็สองสี่อีกละรถคันนี้ก็ได้
โอ้ลงท้ายสองสี่คือกัน
แม่นก็มีเจ็ดอีกคือกันเด้
เจ็ดอยู่อยู่ในทะเบียนนั่น
<laughs> แม่น
แน่มันมันสิออกอีหลีซะบ่ปู่หรือจังได
นี่จักแล้วเขาก็มั่นใจแล้วไป เขาก็บ่ว่าบ่มั่นใจเด้
ครับ
เจ้าก็มั่นใจ ท่งละสองมีสองแค่นึงว่า
อ่าจ้อมือออกนี่มันสิมีการเปลี่ยนแปลงจังไดบ่บัดนี้ปู่
ตัวนี้เลขล่างคือบ่เปลี่ยนแปลงหยัง
ได้แล้ว
ได้แล้วเลขบนงวดนี้เขาก็ว่าบ่เปลี่ยนแปลง เพราะมัน
แต่ก็ถ้าถ้าเบิ่งจ้อมือมือออกเนาะ
เออเออคันเจ้ามือ
คันปู่โทรไปก็แม่นๆ
แม่นมันสิเปลี่ยนก็สิบอกดอก
ครับ
แต่ว่าคิดว่าสิบ่เปลี่ยนนะไปเขาเจ้าซุ่มเขาเจ้าไปซื้อหลายแล้วเด้
อืม
เจ็ดสี่สองนี่ซื้อผู้ละสองสามพันตัวหนึ่งนะ
ตัวเดียวเนี่ย
แม่น
ซื้อตัวเดียวนี่ตัวละ สองสามพัน น่ะ
แม่น
กางัดเงินล้านเลยตัวนี้แหม
พูดแล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> ที่สองนี่เขาเจ้าซื้อมาแล้วเนี่ยก็ฝันดีฝันว่าได้ของเนี่ยของสักบักหลายนึงเอ้
ครับ
ก็บ่เคยฝันเกี่ยวกันคือฝันให้ ของตัวโพอยู่หั่นอ๋อ
อืม
คือฝันดีแต่ของเขาเจ้าว่า ผู้เอาไปเสี่ยงไปศูนย์หนึ่งเขาเจ้าก็ฝันดีกันเด้ปล่อยไปแต่หมู่บ้านนี่เด้เรียกนี่ ศูนย์หนึ่งเมื่อคืนนี่เขาเจ้าโทรมาเอาเด็กๆก็
โอ้ บ่
พอเอาอีกแล้วโอ้ยก็ว่าต้องฟัง
บ่ก็เลยให้เขาเจ้า
เออ ก็ให้เด้อ
อืมก็ดีแล้วล่ะเนาะ
เอฟซี ไปเสี่ยงมึงเด้อค่ะว่าซั่นล่ะเนาะ แต่ว่าก็มั่นใจอยู่มั่นใจคักนี่ดอกเลขมัน มั่นใจ นั่นอยู่บ่คือบางงวดบางหันมัน ถ้ากลางท่านต้นงวดมันได้ผีมาบอกเนาะ
ครับ
มันสิแม่นก็แม่นบัดปลายงวดก็ยังไม่ได้ใส่นะ
ครับ
นี่นะเป็นจัน ก็พวกเอซี่ก็คันสี ลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเนาะ
หลวงปู่
เออเออ
ปู่สมดิน
ไม่ยังไง
จ้ะ
นมัสการผม
อ่า
อ่าบัดนี้ก็ขออนุญาตสรุปเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ปู่กระเบื้องแตกเน้นแล้วนะครับสำหรับตัวเลขนะครับ สำหรับสามตัวบน นะครับปู่เพิ่นก็ให้มาเก้าสองศูนย์นะครับเป็นหยังก็ให้เก้าสองศูนย์เพราะว่าเลขที่เพิ่นให้มาเพิ่นได้ต่ออ่าบ่แม่นได้ต่องวดได้ก่อนเลขสิออกนะเพิ่นได้มา อ่า สองศูนย์เก้าแต่ว่าบัดนี้เพิ่นมานิมิตมานั่นหลายอย่างหลายแนวประกอบกันหลายอย่างเพิ่นก็เลยบอกว่าสองนี่สิบ่มาหลักร้อย สองน่าสิมาหลักหน่วยแต่บ่ซั่นก็หลักสิบ เพิ่นก็มาจัดให้ใหม่ก็เลยเป็นเก้าสองศูนย์ แต่ส่วนเลขเจ็ดสี่สองนี่เพิ่นได้มาตั้งแต่ตองวดแล้ว อ่าเจ็ดสี่สองนี่ให้ว่าเน้นสี่สองเลขบนวันต่อไป บนเป็นบนล่างเป็นล่างเด้อพ่อพี่น้องเด้อปู่บอกว่า บ่อยากเสียเงินหลายซื้อรถบนก็เอามาซื้อล่างน้ำรถปู่วางซั่น คันอยากเสียเงินหลายวันต่อแล้วคันบ่อยากเสียเงินหลายก็บนให้เป็นบนล่างเป็นล่างปู่รับประกัน ปู่เพิ่นวางซั่นซึ่งล่างนี่เพิ่นเห็นชัดเจนเห็นลอยมาชัดเจนก็คือศูนย์หนึ่งเพิ่นกำลังนั่งสมาธิอยู่เลขนี่ลอยมามีวงกลมมาพร้อมเลขศูนย์หนึ่ง แล่นมามาต่ำเพิ่นตึมเลย จนออกจากสมาธิเพิ่นวางซั่น อ่า แล้วบัดนี้ เลขหนึ่งที่เห็นนี่สิเป็นทรงขายาวๆบ่ปู่
หัวหัว
หัวยาวๆทรงเป็นหัวยาวๆปู่เพิ่นก็เลยว่าเอ๊ะหนึ่งนี่อาจสิเป็นเจ็ดได้นำแต่เพิ่นก็เลยเขียนกันไว้ให้เป็นศูนย์เจ็ด แต่มีตอนนี้แหละครับพ่อพี่น้องครับ ก็ลองวิเคราะห์เบิ่ง นะครับพิจารณาเบิ่งแต่ว่างวดที่แล้วนี่ แปดสามห้านี่ก็ เป๊ะนะครับงวดก้อนกระถือได้ครับบ่แม่นงวดหัวถือแต่งวดที่แล้วนะครับงวดก้อนเพิ่นกระถือแต่ว่าแอดบ่ได้มาติดตามโดยเฉพาะโค้งสุดท้ายนี่ของปู่ต้อง ต้อง จ้องให้ดีต้องจับต้องจ้องให้ดีเพราะว่าโค้งสุดท้ายนี่งวดที่แล้วนี่แปดสามห้านี่ ปู่เพิ่น โทรไปบอกมือหวยออกแต่เช้าเลย โทรไปบอก แต่เช้ามือหวยออกครับ เพิ่นบอกว่าเลขนี่เป็นแปดสามห้าเด้อว่าซั่นเพิ่นก็วางซั่นผมก็ได้ลงคลิปให้พ่อพี่น้องเบิ่งอยู่นะครับงวดนี้เฮาก็ อันนี้ปู่ว่าเพิ่นมั่นใจแล้วเลขบ่น่าสิเปลี่ยนบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแต่ว่า อ่าถ้ารอเบิ่งว่ามือหวยสิออกนี่ยามมื้อเช้านี่ปู่เพิ่นสิโทรมาบ่คันปู่เพิ่นบ่โทรมาก็คือตัวนี้ฟันธงเนาะปู่เนาะ
อืม
ครับผมเอาจังไดก็สิรบกวนปู่ซ้ำนี่ล่ะครับปู่ครับ